เธอเห็นอะไรสำคัญที่สุด
มามามา
ซามาบอกว่าก็ my
หืม หืม
less ครอบครัวยังไงล่ะช่วยครอบครัวด้วยได้โปรดเถอะ ช่วยโปรดเอากูออกไปจากที่นี่
ใช่เอากูออกไปจากที่นี่
อย่าผนึกฉัน เหมือน mimic จะเป็นแม่มดที่มีมานานแล้วอะปอน ที่แบบตั้งแต่ในอดีตกาลจนแต่ว่าโดนผนึกอุ๊ย
อ๋อหุย นี่มันซึง <laughs> ไม่ใช่
ปอน จำ EP ที่เราไม่ได้เล่นได้ไหมปอน
อ๋อ
จะมีผีที่ถือไอ้เชี่ยเนี่ยไล่อยู่เว้ย แต๋ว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 อะปอน
แต้วนะโอ้ย
อุ้ย
อุ๊ย
เสียงอะไร
เคยเห็นเพลงญี่ปุ่นไหมปอนที่มันจะแต๋ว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 อะปอน
เฟรมซามูไร
อุ๊ยโอ้คาตานะ
เออคาตานะ
โอ้ซามูไร
คาตานะเอ้ยเอ้ย
ฟันไม่ได้ด้วย
ถือได้ฟันได้ไหมไม่ได้แต่ถือได้
เฮ้ยประตูเอ้ยนะไอ้ปอนอุ๊ยเข้าไปหน้าต่างมันอาจจะยืดมาก็ได้นะปอนระวังนะ
อุ้ย ใครถือได้ก็อุ่นใจละมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไร
มึงพยายามจะออกไปเนาะ
ถ้ามันโผล่มาทางหน้าต่างยืดหน้า
เฮ้ยห้องน้ำโอ้โหโคตรเก่าห้องน้ำอย่างนี้
โอ้โฮที่ โอ้กายห้องนอน
เฮ้ย butterfly
อุ๊ย กดได้ไหม
เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย
กดได้
เสียงอะไรไม่รู้
เรามี Butterfly
เฮ้ย
เหี้ยวัวคลอดลูกไอ้สัส
เฮ้ยทรมานทรมาน
เฮ้ยปอนไปดูดิปอน
ประตูฝั่งนี้เฟรมประตูฝั่งนี้มันเสียงอยู่ตรงนี้
โอ้
โอ้ทรมาน
เปิดเลยแล้วกันอ้าว
กุญแจ
เปิดไม่ได้ อ้าวเปิดไม่ได้
เฮ้ยเนี่ย
ไม่เห็นได้เลย
มันไม่ได้เหรอเฮ้ยเปิดดิ
เปิดไม่ได้
เอาอย่าเคาะเล่น
เปิดดิ เปิด
อ๋อมีชั้นล่างไอเวน
เปิดไม่ได้
อ๋อชั้นล่างเหรอ
เปิดไม่ได้ปอน อาจจะต้องไปชั้นล่างก่อนนะ
อุ้ยมาชั้นล่างกันทุกคน
โอ้
ไปไป
อุ๊ยเสือ
เสือลายพราง อุ้ย
โอ้ย
อุ๊ยเฮ้ยไอ้เหี้ยโหมลมใส่
เหี้ย
บ้านมืดเฉย
อุ๊ยไฟดับ ไฟดับ
เหี้ย
โอ๊ยตุ๊เจ้าช่วยด้วย
ไหนไฟดับ
ชอบ
อ๋อบ้าน
ว่าอะไรอ่ะ
ปอนพระพุทธรูป ปอนพระดูดิพระพุทธรูปเอาไม่อยู่อะ
มันบอกว่ามันต้องการดอกไม้แล้วก็ ดอกไม้แล้วก็ดาบไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เหี้ยดำเมี่ยมเลยต้องการ
โอ้นี่ไง
อ๋อนี่ไงเอาดาบมาใส่
เฮ้ยนี่ไงเราได้ดาบมาแล้ว
ดาบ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 
วางนี่ไงได้แล้ว
ดาบใหญ่
ดอกไม้ ไปหาห้องอื่น
นี่ไงดอกไม้ไม่มี
ไงเนี่ยใส่ไปแล้ว ขาดอีกอันเดียวในหม้อเนี่ยมันคืออะไรต้องการอะไรอะ
ดอกไม้แล้วเราไปหาทางนี้ทางนี้ทุกคน ทางนี้เฮ้ยกุญแจ
เฮ้ยเฮ้ยกระบองข้างหลังปอนผีผี
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขอเวลานอกแป๊บเดียวไม่ได้เล่นเลย
ไม่เห็นได้ไงวะ ไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นได้ยังไงวะ ไอ้เหี้ยสะดุ้ง
กูเนี่ยคือกูอ่ะยืนดูอะไรข้างในแล้วโผล่ขึ้นมากูสะดุ้งวิ่งแทบไม่ทันเลย
เฮ้ยปอนมาเร็วปอนเราต้องเอากุญแจนี่ไปเปิดที่มันร้องไห้ ปอนนำไปดิ
หมด นำอยู่ ทางนี้ใช่ไหม
อุ้ยยันระเบิดเต็มเลยไอ้เหี้ยใช่เหรอใช่ทางนี้เหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่
ปอนทำไมมันมืดอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่น้ำเหรอ
อ้าว อ๋อไม่ใช่ไอสัตว์นึกว่าเป็นทางลงแม่งเป็นพรม
เฟรม เพลงมันโดนใจให้เราโดนเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย
วิดับแล้วปอน
ดับแล้วแปลว่ามันยังไม่ดับเว้ย
โอ้ ปอน
มันจะต้องมีอีก
อุ๊ย ไปเออไปห้องเนี้ยปอน
เฮ้ยเฮ้ยตกใจซึ้งเฮ้ยตกใจ
เฮ้ยอะไรอะไรไอ้เชี่ยนี่ของ
กูตกใจกูโดนทีโดนที ไม่ใช่ซึ้งนี่หว่ามันคืออะไรสักอย่างนั่นแหละ
ตกใจ เออของญี่ปุ่นไม่รู้เรียกอะไรปอนเปิดประตูตรงนี้ไง นี่ไงเข้าไปเลย
เฮ้ย ใครร้องไห้
ไหนปอนไปเฮ้ย
โอ้ย
อุ้ย
cutscene
cutscene
ชิบหายละ
ไอ้ cutscene มันบังคับเราดู
มี cutscene ด้วยไอ้เหี้ย
ตายได้ไหม ตายได้ไหม
ในนี้มีอะไรมีอะไร
อุ้ย
อุ้ยหิมะ
อุ้ย
อ้าว
ทำไมเป็นหิมะ
นั่นดิ
ไอ้เชี่ยอยู่ดีๆก็โผล่หิมะอย่างกับ Outlast
นั่นไม่ใช่ดอกไม้เลยนะ น่าจะมีอยู่ข้างใน
เออเราไอ้ต้อง
ข้างนอก
ไปหาดอกไม้ข้างนอกไงปอน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยสัมผัสได้ถึงความหนาว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
บ้านเอสกิโม
เฮ้ยดอกไม้
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยมัน
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลังมึงอะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหลัง โอ้โอ้โอ้ โอ้มันแค่หลอกเราโถ่เอ๊ยปอนรีบออกไปจากที่ไปแล้วไม่รอแล้ว
โอ้ย
หัวใจกูจะวาย
ไปบอลลงไป
เมื่อกี้ ตะโกนเรียกมึงเต็มๆเลยเมื่อกี้
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
เอาไปดอกไม้วางดอกไม้ไปวาง
โอ้โหของโคตรเยอะอะตอนเนี้ยต้องการเอาของออก
วางที่ไหนอะดอกไม้อะ
ไม่เห็นวางได้เลย
เอาวางนี่วางนี่วางนี่
นี่ไง
นี่ไงนี่
วางนี่วางแล้ววาง
เอาแล้ว
อุ้ยฆ้องดังเลยมง
เครื่องสังเวย
อะไรบ้าง
ไม่ดิเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อขาดอะไร ขาดผีเสื้ออีกตัวนึง
หา
ใช่ปะ
ดอกไม้ดาบและ
คันเนี่ยเมื่อกี้แม่งเดินเบียด
คอรับนี่ไงกูวางไปแล้วกายผีเสื้อ
นั่นอะไรอ่ะครบแล้วนี่
ทางไหนที่เราไม่ได้ที่เรายังไม่ได้ไปอุ๊ย
นี่ไง
เฮ้ยประตูเฮ้ย
อุ๊ย
เปิดแล้ว
มันเปิดแล้วเปิดแล้วไปนะ
เปิดแล้ว ลงไปดิบอล
ไอ้บอสโดดไปหนึ่ง
ลงไปดิบอล
ซอ
สอง โดดเออ
<chuckles> ลงไปคนเดียว
เลยลงมาดิลงมา
<chuckles> มันลงไป
เร็วๆไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
เอออุ๊ยทางแบบนี้ one way ถอยไม่ได้
เฮ้ย
ปอนค่อยๆปอน
พังทุกอย่างพังหมด
อุ๊ยชะแลง ชะแลงมีไหม
เฮ้ยพวกมึงถือไฟดิกูถือดาบเอง
ไม่มี
ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ปอน ไม่มีดาบดาบวางไปแล้วไปดิปอนไปดิ
ขอไปทางนี้ก่อน
เอาไปทางนี้อะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทำไมกูได้เสียงอะไรแปลกๆวะ
อุ๊ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ได้ยินกูปะ
ไม่ได้ยินว่ะ
ฮ่า
ตันตัน
อุ๊ยปอนทางตันว่ะโอ้ดีเราจะได้ไปแต่ทาง
เฮีย
โอเค
ขวาไง
เอ้ยดีเหรอเฮ้ย
<chuckles> ไม่รู้
อุ้ย
เอออาจจะไปได้นะแต่แบบมาเราไม่มีอุปกรณ์มาพัง อาจจะต้องไปหาชะแลง
โหลึกจังวะ
อืมอืมอืม
โอ้โอ้ไม่อยากไปต่อเลยอ่ะโคตรลึกเลย
อุ้ย
โอ้
อุ๊ย
หน้าต่างระวังนะจ๊ะ
ไอ้เชี่ยแล้วมาโผล่มาหน้าต่างงี้ทำไงวะ เฮ้ย เสียงเด็กร้องไห้
เฮ้ย
อ้าว
เมื่อกี้มันมีอะไรตรงหน้าต่างอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ปอน
เฮ้ย
โอ๊ยเชี่ยเอ้ยแก้วจะคว่ำ
เฟรมมึงโดนไหม
หัวใจกูจะวาย
มึงโดนไหม
ปอนกูโดนกูโดน
กูแค่
ปอนเก้าอี้โยกปอนเก้าอี้ โอ้
แป๊บ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึง
โอ้ยไอ้โอ้ยถ้าไอ้กล้องมานะโอ้ยตายตายไอ้เหี้ยตาย
โอ้โหอันนี้โคตรแบบโคตรตายกูบอกเลย
นี่อันนี้แม่งตกใจจริงบอล โอ้ ไอ้สัตว์ว่าละ
โอ้โหห้องใหญ่
ว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ไม่ warp เปล่า ให้ warp ใช่ไหม
ครับ
โอเคให้
วาร์ปดิ
warp ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยยังจะบีบอีกโอ้โห
อ้าวเฟรมอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เฮ้ย เฮ้ยกลัวมาแล้วโอ้มือ
อ้าวกูเห็นวาร์ปไปเลย
ปอน กูไปแก้ขยับตัวเลยสัส
ทำไมกูวาร์ปไม่ได้อะ
ใกล้ รอก่อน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 รอเดี๋ยวมัน
เฮ้ยกู อ๋อ
warp มา
เฮ้ยเสียงตัวเดิมเลยเฟรม
เฮ้ย
เสียงไอ้ตัวใหญ่อ่ะ
ปอน
อุ้ยเหี้ยมือ
เห็น ปอนประตูนี้อันนี้ประตูที่เรามา
ถ้าเข้าไปใกล้ๆจะเกิดอะไรขึ้นวะ
I should check out that thing with
อ๋อก็แค่
อาจจะขังมันไว้ข้างในก็ได้นะปะ
ฉันควรจะเช็คหลังจากเปิดประตูนี้ได้ ดูเหมือนว่าบางสิ่งสามารถวางบนมือได้
อุ้ย ทางไปทางนี้ทางไปทางนี้
ปอน
ต้องหาอะไรมาวางบนมือมันเหรอ
ต้องมีอะไรวางบนมือมันวะ อุ้ยอะไรอะเชือก
เฮ้ยเฟรม
อุ้ยสายสิญจน์
ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่
เฮ้ยเชี่ยโดนไล่อีกแล้วเหรอ
เมื่อกี้เห็นไหมกูเห็นนะ
มึงเห็นเหรอ
เออ
เห็นตัวขาวๆ
ปอนผมไปทางนู้นปอนเราต้องมาทางนี้
ไอติมแท่งโอ
อ๋อมันเดินมาละมันเดินทางหลังละ
ทางนี้ทางนี้
มันมาทางซ้ายขวาละ
อย่างนี้
โอ้โหฟังมันดียังวะ
ใช้
ไกลนำเลย
เชี่ย
ด้านหลังปอนด้านหลัง
ด้านหลังเหรอ
เออมันอยู่ตรงนั้นปอนระวัง
วิ่งวิ่งได้วิ่งเลยกูว่ามันเราวิ่งไม่ทันแน่
อุ๊ย
ได้ยินเราวิ่งเลยอุ้ยกระโหลกกระโหลก
หัวกะโหลก หัวกะโหลกกะโหลกวางได้เอาไปวางก่อนเปล่า
นี่ปะ
กูได้ละกูได้ละ
เอาวางก่อนไหม
โอเคโอเค
เฮ้ยรอกูก่อนดี
เชี่ยขากลับเฮ้ยปอน
มาแล้วมาแล้วปอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ๊ยมันมาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
มาแล้ววิ่งวิ่ง
แล้วเราจะทำยังไง
เข้าเชือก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 เชือกคือปลอดภัยปะ
ตัน
โอ้
ชื่อคือปลอดภัยสินะ
โอ้สายสิญจน์ โอ้สายสิญจน์โอ้ปอน
ไม่สายสิญ
เฮ้ยมันยังอยู่อะข้างๆเราเลย
ไกล
เชี่ยมันหัวเราะด้วยเฮ้ยมันไปแล้ว
ฮัลโหล วิ่งแล้วออกขวาไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปด้วยไปด้วย
ไปแล้วไปแล้ว ใช่ทางนี้เปล่าวะ โอ้ใช่แล้วอืมมั่วถูก นี่ไงหัวกะโหลกวางเลย
ใส่
แดงสีแดงสีแดง
อ้าว วางไงอ๋อนี่ไงเฮ้ย
อ๋อนี่ไง
โอ้โฮชอบชอบชอบหัวเราะชอบใจ
เฮ้ย มือขยับได้
หัวเราะชอบใจ อ๋อกายกูเข้าใจแล้วกาย
อืม
หัวกะโหลกสีเดียวกันกับมือไงเราต้องหาหัวกะโหลกสีเดียวกับมือ มีทั้งหมดกี่อันวะ1 2 3โอ้บอลต้องหาอีก3อัน เฮ้ยหัวเราะทำเหี้ยอะไรเยอะวะหุบปากดิ
<laughs>
กะโหลกอยู่ไหนวะหัวกะโหลก หัวกะโหลกไหน หัวกะโหลกเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอีก
มึง
อยู่ข้างหลังเพื่อนอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเพื่อน
1อัน เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันเฮ้ยมันดักโอ้โอ้ไอ้เชี่ยเฮ้ย
อ้ายอ้าย
ไอ้
เฮ้ยหลอกกันอย่างนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย
กูรอด กูรอดอยู่คนเดียว
โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยแล้วของกูหายหมดเลย
กูรอดอยู่คนเดียว
เฮ้ยเอ้าทำไมมึงรอดอ่ะ
ไก
กูยืนหัวกะโหลก
ไอ้เอาหัวกะโหลกมาไอ้หัวกะโหลกมา
ไอ้เหี้ยเฟรมโคตรเหี้ยเลย
เออเหี้ยดิปาก
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ปากฉีก เฮ้ย ไกลมาเร็วไกล
มันเป็นทางตันอีกไอ้เหี้ย
เออไปทางตันอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมารับกูทางนั้นทางด้านหน้าหน่อย
เฮ้ยอะไร
มันอยู่ที่เดียวกับเราอะเฟรม
ไกลกูอยู่ใกล้ๆมึงแล้วไกลมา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 
รับกูหน่อย ไป
ไกลวิ่งมาเร็วๆมาแล้วมาแล้วไกล
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เร็วๆเหี้ยเอ้ย
ไปแล้ว โอ้ยเหี้ยหัวกะโหลกวางดิ
ไม่รู้ว่ามันจะเข้า
ปอน
โอ้ยดีนะกูคิดถูกว่ากูต้องยืนบนนั้นน่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ไอ้เชี่ยยืนตรงนั้นรอดเลยเหรอวะไอ้เหี้ยปอนเราไม่น่าวิ่งสวนกับมัน
ใช่มัน เหมือนเป็น มันเหมือนเป็นจุด save เว้ยบางที่อ่ะมันแบบจุด save คือนิดนิดเดียวเว้ยเฟรมเหมือนตอนนั้นเหมือนที่กู
ไอ้เหี้ยมัน save save อย่างนั้นเหรอวะ
วิ่งไปนู่นแล้วไปข้างในนู่น
อุ้ย เฮ้ยมันไปทางซ้ายเราต้องไปทางขวามา
เราต้องไปทางเดียวกับมัน
จริงเหรอ
เพราะทางนี้ตันแล้ว
ทางนี้เราไปแล้วใช่ปะเราต้องไปทางนี้วะ
เฟรมกูไม่อยากโดนอีกแล้ว กูไม่อยากโดนอีกแล้ว
แล้วใครจะอยากโดนวะกูถามก่อน
กูไม่อยากโดนอีกแล้วกูไม่อยากโดนอีกแล้ว
เฮ้ยมันอยู่ทางซ้าย มามามาตามมา
มีไหม
หาดิมันหัวกะโหลกนี่ไงกูเจอสีแดงแล้ว กลับไปใส่ก่อนกูกลับไปใส่ก่อนเดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ย
เก็บคนละอัน
เฮ้ยกูไปเก็บไม่ได้ว่ะกูไปเก็บละเหี้ยไปกับพวกมึงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเดิน
กูเดิน
เฮ้ยอยู่ข้างหน้า
ไม่เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย เชี่ย
โอ้เงียบแล้วเงียบแล้ว
มันพุ่งเข้ามา
ทางไหน
เชี่ยแล้วจะกลับยังไงอะ
ทางนี้มีสายสิญจน์ไม่ต้องกลัว มันเข้ามาไม่ได้
เลิกกลัวเหี้ยสายสิญจน์ช่วยมึงไม่ได้
มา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 นี่มานี่มานี่เฮ้ยไม่ใช่ดิเราต้องไปทางนี้
ไม่ใช่เฟรมทางนู้นทางนู้น ทางนู้นแล้วออกซ้าย
เฮ้ย โอ้เฮ้ยมันอยู่ไกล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 ปอน
วิ่งซ้ายวิ่งซ้ายวิ่งซ้าย
อยู่ไกล
รู้แล้วรู้แล้ว
มาแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
รู้แล้ว
อ๋อ รอดแล้ว อันสุดท้ายปอนเหลือสีดำ
สีดำ
ไป
เหลือสีดำ
สีดำน่าจะอยู่ข้างในสุดแน่เลยว่ะ
เอออยู่ข้างในสุดอุ๊ย ก็เหลือทางที่เรายังไม่ได้ไปไงไอ้ทางนั้น นี่ไง เราไปทางนี้ปอน ไปทางนี้เลี้ยวขวา เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฟรม
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมันเฝ้าสีดำไว้เปล่าวะ
ไม่เป็นไรเพื่อน เรามีกันและกัน
เฮ้ยตรงนี้สายสิญจน์ตรงนี้สายสิญจน์
ช่วยไม่ได้สายสิญจน์เหี้ยนะ
เฮ้ย
โอ้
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 ว้าย วิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฟรม เดี๋ยวมันเข้ามาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
กูตาย
เฮ้ย เฟรมมันเข้ามาได้เหรอ
ไม่เข้ามา กูบอกอะไรวะช่วย
กูสัตว์เดินอยู่ตรงนี้คิดว่ามันจะไม่เข้ามาไอ้เหี้ย
ตรงเนี้ยปลอดภัยตรงเนี้ยคือปลอดภัย
โอ้ยเหี้ย
โดนสองคนเลยเมื่อกี้เออไปทางซ้าย
ไอ้กี้ไอ้กายมึงโดนก่อนเลยเหี้ยมึงจะยิบมองหน้ามาทำไม
เหี้ย เฮ้ยอย่างเงี้ยต้องอ้อมอย่างเงี้ยต้องอ้อมบอล
เฮ้ยงั้นเรา
มานี่มานี่
ต้องแยกทางกันไม่ใช่แยกทางงั้นนะแบบอยู่ไกลๆก่อนห้ามอยู่ใกล้ๆห้ามอยู่ใกล้กัน
ไม่ ไม่เห็นหนังผีเขาทำกันเหรอ
มาแล้วมามา
เฮ้ยมันไปอยู่ไกลอยู่ไกลไปจังหวะนี้
เฮ้ยไกลไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ยเราต้องเว้นระยะห่างกัน
จังหวะนี้ ว้าว
ไอ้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 
เอา สวนกระแส
สวนกระแส
อะไรไม่ได้
เฟรมมึงตายแล้วเหรอมึงตายแล้วใช่ไหม
สวนกระแส สวนกระแส
ไอ้เหี้ยเต็มหน้ากูเลย
เอ็นจีบ
กายเดี๋ยวมันไปทางนั้นไงกาย
ไอ้เหี้ยปอนมันไม่ได้อยู่ไกล
เฮ้ยเฮ้ย
ๆไอ้เหี้ยมันเป็นนารูโตะมันแยกร่างอะไรวะไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันไปทางขวาแล้วมันไปทางขวาแล้วไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางซ้ายมานี่มานี่ตามมาตามมา
ไปทางไหนอะออกซ้ายแล้วไงต่อ
นี่ มานี่มามามา เอออยู่กับกูเฮ้ยปอนเมื่อกี้เราไม่ได้ไปทางไหนวะ
เฮ้ยตรงนี้มีสายสิญจน์แปลว่าเราจะรอด
มันอยู่กับกูมันอยู่กับกู
เฮ้ยปอนเรา อยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยนี่ไงสีดำเอาสีดำใส่แล้วเนี่ยยังวะ
ยางสีดำเนี่ยอันสุดท้าย
สีดำสีดำขาสีดำเฟรมมา
อุ้ยอุ้ย ได้แล้วได้แล้วนำไปอีปอน เผื่อมึงตายกูจะได้หนี
กูเดินทางออกกูเดินทางออกกูเดินทางออก
ปอนต้องไปทางไหนต่อวะ
เนี่ย
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่นี่นี่ทางนี้นี่
โอ้ยสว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 ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใกล้ ใกล้
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้
เฮ้ย
โอ้
ที่เดินถอยหลังได้ปะ
โอ้
ไมเคิลแจ็คสัน
ไมเคิลแจ็คสันมันไมเคิลแจ็คสัน
ใส่เลย
อ๋อวางไปเลยจะเกิดอะไร
ใส่เลยเฟรม คราวนี้เราก็เป็นอิสระแล้ว
นี่ไงวางเลย เอ้า ทำไมใส่ไม่ได้อะ
กดวาง เดินชนนะ
เอ้า เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยใส่ได้ไหม
กะโหลกปลอมเหรอ
ไม่ปลอมนะเฮ้ยนี่ไง
โอ้นี่ไง อ๋อเป็นไงชอบเลยอุ้ยปอนประตูเปิดแล้ว
เฮ้ย
เข้าไป
อุ้ยมันก็ยังมีโซ่เหมือนเดิม
เชี่ยอย่าบอกนะว่ายังอุ้ยวาร์ปเปล่า โอ้วาร์ปปอนวาร์ปโอ้
จุดทัตเตอร์เหรอ
เฮ้ยจบแล้วเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ง่ายว่ะ
โอ้ได้อยู่ง่าย
ง่ายก็เฮียละ ง่ายก็เฮียละ
<chuckles>
มันไม่ได้ง่ายแต่มันสั้น